ปัญจศีรานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธัง
ขอเดชะ ฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อม เนื่องในมหามงคลดิพร้อมใจกันร่วมประชุมณที่นี้ ด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ที่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ได้พระราชทานตราบจนถึงบัดนี้ ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทได้ทรงประกอบพระราชกรณียกิจ อันหนักยิ่ง
ที่จะพัฒนาตนเอง
ครอบครัว
ครอบครัว
หมู่บ้าน
หมู่บ้าน
ชุมชนและประตลอดไป
ตลอดไป
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
โมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปปา